ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท งานแกล้งลูกคืองานของเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
คำหนึ่งไม่ได้หนึ่งไม่ได้
ไปดูกันดิ
ผิดทางครับ
ชัยชนะของเรานะคะ สามารถกล่อมลูกหลับได้ก่อนที่จะทานข้าว ทำให้เราได้ทานอย่างแบบว่าไม่ต้องรีบเท่าไหร่
Okay.
วันนี้เราจะทำอะไรลูก
ทานข้าว
ทานข้าวที่ร้านอะไรนะ
ที่ร้านคอนโด
คอนโด
คอนโด
ตั้งชื่อเองเลยค่ะ เราอยู่ที่ร้าน Pink Salmon นะคะ นี่อยู่
ร้านพิงแซลมอนร้านพิงเทมอน
ใช่เลย มีคนแบบว่าคอยเป็นเสียงสองเสียงสามให้กับแม่ตลอดนะ
เย้
เดี๋ยวเด็กๆหม่ำข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้เราทำกิจกรรมกันอีกเพียบเลยนะคะ
ยำดีอยากวิ่งหนี
ร้านนี้จริงๆอยู่ใน area ของโรงแรมเนาะพรีมาใครที่ขับผ่านมาแถวนี้ก็สามารถแวะเข้ามาทานได้เลยนะคะ
ยอ
รสชาติเป็นไง
เดี๋ยว
อุ้ยเปรี้ยวเหรอ และเฮียน้ำมะพร้าวเป็นยังไง น้ำมะพร้าวเป็นยังไง
อยากได้น้ำมะพร้าวอยากได้น้ำมะพร้าวอยากได้น้ำมะพร้าว
อ่ะเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอ อาหารมาแล้วหิวมากเลยค่ะ
ให้น้ำตอยฉา
มีอะไรบ้างคะ
เบคอนวอฟเฟิลกับ fried chicken นะคะ
อ่า
อันนี้เป็นอาหารเด็กค่ะ mac and cheese ค่ะ แล้วก็สปาเกตตี้กุ้งค่ะ
อ่า โอเค น่าทานมากเลย
smoked salmon ค่ะ gnocchi pesto ค่ะ
ค่ะ
ด้านล่างจะเป็นกะหล่ำบดค่ะ
กะหล่ำบด
ไอ้
ค่ะ
สี่เหลี่ยมนี่คือกะหล่ำบดเหรอคะ
เปิด
ซอสค่ะ ไอสี่เหลี่ยมนี่ก็คือเป็นริคอตต้า
อ๋อ
gnocchi อะค่ะ
อ๋อ
เหมือนเป็น เส้นพาสต้าอย่างหนึ่ง pulled pork quesadilla ค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ อันนี้น่าทานมาก
มันอยากจะลงมา
อันนี้เป็น tomato salsa นะคะกับกัวคาโมลี่ค่ะ
ที่กับอยากจะลงมาใหม่อ่ะ
อาหารน่าทานทุกอย่างเลยค่ะแม่แม่เดี๋ยวปามจะลองชิม
ไม่อ่ะ
ว่ารสชาติเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้นะคะเป็นไก่แล้วก็มีวาฟเฟิล
อยาก หน่อย
บีบมะนาวด้วย ครบเซตครบเซต
เราอยากตังที่ ไม่
อร่อยดีค่ะ
ลงไปเลย
แปลกมากเลยอ่ะไก่กับวาฟเฟิลเข้ากันได้ดีมากเลยนะคะ
ทำไมลง ฟ้า
นะ ทำไมนะ เดี๋ยวเรามาตักอาหารให้เด็กๆกันดีกว่าเนาะ
ทำอยากให้อันนี้อ่ะ
อันนี้เนาะเอาตักให้น้อง อ่ะชิมก่อนว่าอร่อยไหมถ้ามีเอาเส้นสปาเกตตี้ได้ไหมเดี๋ยวแม่แบ่งให้
ไว้ช่องนี้
เอาไหมอ่ะแม่ป้อนไปไปแม่ไปป้อนแม่ไปป้อน เขาบอกเขาจะลงไปเดินใช่ไหม เอาอ้อยเดี๋ยวแม่ต้องม้วนให้เจเจก่อน
ทำไมต้อง
ม้วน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 อ้าวกว้างๆอ้าวกว้างๆกึ๊บโอเคเยี่ยมมากซูดเข้าไปเลยซูดเข้าไปเลย
คนโตคนโต
เคียร์มัม
กลางร่มใช่ไหมครับ
ลงลงลง
ฝนตกไหมครับ
ไม่
อ่ะมาหม่ำเดี๋ยวจะได้มีพลังเล่น
คือช่วงนี้อยู่ในวัยที่ปั่นป่วนนิดนึงนะคนนั้นนะ
ใช่ค่ะแบบว่ามีความแบบ
ประตูรู้
อารมณ์อารมณ์แบบว่าขึ้นลง
ที่ที่เป็นเด็กประตูรู้
ไม่ให้แม่ งั้นตักทานเองไปเลยถ้างั้นน่ะเราอ่ะ ถ้าไม่ให้แม่อ่ะ
กินไม่ได้ ไม่ให้
คำนึงไม่ได้หนึ่งไม่ได้ คำนึงนะ
ไม่ได้ มีใคร
ไม่ได้โอเค ชอบอันนี้มากเป็นพิเศษ อืมอร่อยมากเลยค่ะ ซอสคือดีมาก
ตอน
แป้งมีความบางกรอบมากเลยนะคะอันนี้แนะนำเลยเมนูนี้
แพ้ก็
เผ็ดเหรอไม่เผ็ดเจ๊แม่ทาน
แพ้แพ้
งั้นให้แม่ทานไป
แล้วนะ
อ้าวอ้าว
เอาเหรอ
มันต้องแบ่งแบ่งถ้ามีเดี๋ยวจานตก
เอาไป อืมมีปอนเข้าไปปึ๊บคือซูดเข้าไปเลยโอเค โอ้ตื่นแล้วเหรอคะ ขอดูน่องหน่อยขอจับน่องหน่อยจุกจุกจุกเก่งเก่งเก่งขาเก่งเลยเกียร์ดูกี้ขนมมาแล้วน่าทานมากเลย
โห มันต้องก้อนใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอลูกอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
แต่ดูข้างในเซนี้มีอะไรครับ
ให้เปิด
หั่นแล้วนะ เปิดแล้วนะ
ว้าว
ถ้าเราหั่นออกมาก็จะเป็นแบบ
โอ้ย
ลาวา ฮึบ ฮึบมีเตรียมความพร้อมลูกแบะแล้วนะ ฟื้ โอ้โห
มือไหลออกมาแล้ว
เยอะมาก เยอะมากก็เนี่ยทำนี้ก็จิ้มเลยทำนี้ก็คือเอาขนมปังอ่ะจิ้มในเนี้ยทานเดี๋ยวแม่ขอชิมค่ะ ขนมปังกรอบมาก
อืม
อืมอืม
กรอบขนมปังกรอบมาก
หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวปอมจะพาไปเดินทัวร์โรงแรมกันดีกว่าว่ามีกิจกรรมอะไรใดๆน่าสนใจบ้างเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
รีวิวครับเวลาจะเข้าห้องต้องใช้คีย์การ์ดวางรองเท้าตรงนี้นะครับ
Okay.
แล้วก็เข้าไปดูห้องค่ะการน้ำร้อนสวยมากช้อนสวยมากแก้วสวยมากทุกอย่างสวยหมดเลย
ตู้เย็นสวยไหมที่ดี
ที่จะดื่มน้ำเปล่า
นี่เดี๋ยวปาล์มจะมาให้ชมห้องพักกันนะคะ โรงแรมนี้จริงๆเนี่ยเขาก็
อยากได้อ่ะ
มี area ห้องพักที่ติดกับสระว่ายน้ำเลยเนาะซึ่งห้องนี้ติดกับสระ
ห้องหนัง
มีที่อาบน้ำแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆให้เนาะข้างในก็มีสบู่แชมพูเจลอาบน้ำครบครันเลยความสะอาดเหรอลูก
เช็ดก่อนว่าย
โอ้โหเก่งจริง
อ่ะ ออกมาก็เป็นนี่แหละมีตู้เสื้อผ้าตู้เซฟตู้เย็น
เดี๋ยว กด นี่ก่อน
กาต้มน้ำร้อนก็มีให้นะคะก็ถือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครบนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ก็
เตียงก็ขนาดใหญ่นะคะถือว่าสามารถนอนกันได้มาเป็น Family ก็เหมาะนะคะที่สำคัญเลยตรงที่เราชอบมากเลยนะคะตรงนี้นะคะสามารถเปิดประตูแล้วก็เจอสระว่ายน้ำเลยเวลาเด็กๆเล่นกันก็สามารถมองเห็นก็อุ่นใจเนอะเวลาน้องๆว่ายกันพ่อแม่ก็สามารถนั่งชิลในห้องได้เลยเดี๋ยวมาดูข้างนอกกันดีกว่าเด็ก
ไปดูข้างนอกกันดีกว่าออกไปข้างนอกกันออกไปข้างนอกกันดีกว่า
ๆอ่า
มันมีคนว่ายน้ำอยู่
โรงแรมนี้เขาบอกว่าเขามีสองโซนสระเนาะยังมีสระใหญ่เนี่ยอีกหนึ่งโซนน่าจะเดินไปทางนู้นเห็นแวบๆตรงซอกนั้นเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ใช่เป็นสระว่ายน้ำ อันนี้เป็นอีกสระหนึ่งนะคะที่บอกไว้เมื่อกี้ก็คือสระใหญ่เหมือนกันนะคะน้ำน่าว่ายมากน่าเล่นมากเลยสีฟ้าน้ำเงินใสเลยค่ะสามารถนำอาหารมา floating ก็คือทานกันในน้ำในสระแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆได้เหมือนกันเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ อยากเข้าไปข้าง
นี่ค่ะเซตอาหารเช้าอลังการมากเลยนะคะเซตนี้นะเห็นถ่ายแบบนี้คือสามารถไป floating นะคะลอยทานถ่ายรูปเก๋ๆในสระได้เลยค่ะ
อืม
ซึ่งปามจะบอกนะคะแม่ๆว่าจริงๆถ้าเราจะ request เนี่ยจะต้องเสียตังค์เพิ่มเริ่มต้นที่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเทียบแล้วคือมันก็คุ้มมากเลยเพราะอยากจะบอกเลยว่าห้องพักที่เนี่ยราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
เป็นที่น่าแบบตกใจมากสามารถแบบว่ามานอนชิลๆถ่ายรูปชิคๆเก๋ๆได้เลย
โอ้โห อย่างนี้เยี่ยมเลย แล้วดูสิ
กลางใจเมืองพัทยาอย่างเงี้ย
เนี่ยมีเซ็ตครัวซองขนมปัง
ใช่
นี่กราโนล่าแพนเค้ก
ถูกต้อง
ออมเล็ต นี่มีชากาแฟเราเลือกได้นะครับแล้วก็นี้
น่าทานมาก ค่ะ
sparkling wine ตอนเช้าสดชื่นสดชื่น
ใช่ นี่ค่ะ
นี่อีกมีพวกเครื่องปรุง honey เกินคุ้ม
คนนี้ยึดน้ำส้มไว้แล้วหนึ่งขวด
ไหน
น้ำส้ม ตอนนี้เรากำลังกระเตงลูกๆมาร้านกาแฟกันค่ะ เป็นอะไรที่เด็กๆน่าจะชอบเพราะว่ามีขนมมีอะไรต่างๆมากมาย
อยากได้อันนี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 ้ อันนี้อันนี้อันนี้แม่เปิดเลยอันนี้อันนี้
ดูสิพุ่งตรงที่ไอศครีม ให้แม่เปิดอะคะ เอาอะไรคะ เอารสไหนคะ
เอาเปิด
ยามบ่ายนะคะ มาต่อที่ร้านกาแฟเลยค่ะ เดินมานิดเดียวก็ถึงนะคะ สามารถแบบว่าหากาแฟชาแล้วก็เค้กอร่อยๆทานได้ที่ร้านนี้เลย ได้ยัง
มาหยิบให้ไหม
โอเค
ป้าเค้กอร่อยมากเลย
ล็อกไว้ทุกอย่าง
พักก่อน
ค่ะ
ไม่หยุดไว้
พักก่อนพักก่อน
เฮียเค้กอร่อยมาก
ที่นี่เดี๋ยวติดคอหรือพักก่อน
แต่อันนี้ต้นอะไรต้นกระบองเพชรมีสองอันเหรอ
ใช่ครับเป็นรูปหัวใจน่ารักนะ
น่ารัก
ใช่
เขาทำยังไงให้เป็นลูก
เวลาแตะต้องแตะเขาเบาๆเขาจะไม่เจ็บ
จุ้ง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 อ้าม อืม
หน้าตึงเลย
งานแกล้งลูกคืองานของเรา หลับไปแล้วค่ะ ไม่ไหวจริงๆ
จบสายแข็ง
เราอ่ะจะไป ทาน
ทานไอติมไม่ใช่ official ไม่มี
official official ไอติม
ไม่ใช่นะมันชื่อน้องเขาเอาใหม่
เราจะไปทานไอติมกัน ครับเดี๋ยวไปดูกันดิ
ผิดทางครับ ทางนี้ครับ
ไปเลยค่ะ
เอาไป
รออยู่นี่นะ
เปิดเปิดเข้า
เดี๋ยวเราไปตื้อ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 ขอจับมือหน่อย ร้านไอติม
ได้
มีรสอะไรบ้างครับ
มี lacto jelly rum raisin ค่ะ ชีส charcoal dark chocolate ค่ะกะทิฝอยทองบานอฟฟี่
อยากได้ชีสครับ
เอาใส่เป็นอะไรคะ
คนเล็กอันนี้
เลือกได้เลยค่ะ
เอา ชีสปิโป้นมเปรี้ยว
เอานี้เอานี้ช็อกโกแลตไหมแล้วก็กะทิฝอยทองเนาะ
ข้างในสุดสีส้มมันนั้นน่ะ
สองรสนะคะ
นี่จริงๆเขามีอีกเยอะเลยนะตรงนี้เป็นวอฟเฟิล นี่โคนที่เราสั่งแล้วก็มีแฟนซีโคนเราสั่งเพิ่มอีกอัน นี่มีวอฟเฟิลโคนด้วย นี่อะไรคิริโอ มาสุดท้ายเป็นคุกกี้ ดูน่าทานมากเลยครับ
แล้วก็อย่าลืมชีสด้วยนะ
<laughs> เราก็คิดว่าเอ๊ะนี่มันเครื่องปั่นสายไหมหรือเปล่า สรุปไม่ใช่ถามที่ร้านเขาบอกว่าไอศครีมทุกรสชาตินี่ homemade นะครับทานได้อย่างอร่อยอร่อยปลอดภัย
นั่งตรงนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
รีวิวให้ฟังหน่อยครับ รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยครับวันนี้ของป๊า
<laughs> ให้เราทานนะ นี่ดู ไซส์กำลังน่ารักเลย
อร่อย
มาแล้วครับที่เด็ด
อ๋ออันนี้เยลลี่
นี่เลยฮะ ท้องฟ้าสวยๆ เหมาะกับการทำอะไร เหมาะกับการปิกนิก นี่ฮะ ในนี้ก็จะมีนี่ฮะครัวซอง มีเบอร์เกอร์ มีผลไม้นะฮะ มีกาแฟ cold brew ด้วย ซึ่งคนที่มาพักที่พรีมานี่สามารถ request ได้นะฮะ ก็จะมาอยู่ตรงริมหาดตรงนี้เลย ที่โรงแรมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปพาทุกคนมาก่อน นี่คือหนึ่งไฮไลท์ของที่โรงแรมนี้ฮะ
ใช่ค่ะ ใครที่พักที่นี่นะคะ แล้วแบบอยากมานั่งปิกนิกริมทะเลก็สามารถแจ้งทางโรงแรมได้เลยนะคะ นี่เราไปดูกันว่าทางโรงแรมจะจัดแบบไหนไว้ให้เราไป
นั่งเลยนั่งเลย
อ่ะนั่งกับแม่นี่แม่เปิดน้ำส้มให้ดื่มมาไหม
อ่าอ่า present ไป present ไปมีอะไรมั่ง
อ่ามา present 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 คนนี้เหรอ
นี่
present วัยไหนเนี่ย อันนี้วัยอะไรคะ
ไปเธอสองขวด
อ่าอันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นโอ้โหอันนี้เป็นเบอร์เกอร์นะคะป๊า
เบอร์เกอร์ทำมีทานเบอร์เกอร์ไหมครับ
มีเค้กมีเอ่อครัวซอง มีเครื่องดื่มนะคะ
อันนี้ของโปรดเลย cold brew
ใช่อันนี้อะไร cold brew ขนมด้วยอันนี้มีขนมอีก
ในนี้มีอะไรอ่ะดูสิ
โดนัท อันนี้เป็นเซตของทางโรงแรมอะไรเอ่ย
อ๋อผ้าเช็ดตัว
อ่าเผื่อบางทีใครอยากจะลงเล่นน้ำก็จัดเตรียมผ้าเช็ดตัวให้เรียบร้อยเลยทำดีทานอะไรลูกเจ๊ดื่มน้ำส้มไหมเอา
อืม เอาน้ำส้มก่อนดีกว่าใส่น้ำแข็งเย็นๆชื่นใจ
อ่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะ อากาศแบบนี้นะนั่งแบบว่ามองทะเลไปดื่มเครื่องดื่มเย็นๆไปเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่แนะนำมากๆเลยค่ะ
วันนี้ถ่ายรูปแม่หน่อยครับ
ลูกโตแล้วใช้ถ่ายรูปได้แล้วค่ะ ส่วนเจ๊คิดดีนะคะ หลับค่ะ มีความแบบง่วงมาก แล้วก็ยังแบบว่าไม่อยากมาจอย ด้วยกันนะคะ น้องพอดีก็หลับอยู่บนรถ อะไรอ่ะอุ้ยโดนัทเหรอ นี่ทานเลย
อ่ะ
<laughs> เออ
ขอได้ไหมครับ
อร่อยเนาะ
ไม่ให้ด้วย
ป้อนแม่หน่อย ทำ activity เยอะมากเลย มี banana boat มีเจ็ตสกีนะคะสำหรับโรงแรมนะคะ ก็คือสามารถเดินเข้ามาตรงทะเลเนี่ย ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ ถือเป็นการเดินเล่นออกกำลังกายชิลๆมา นั่งกันตรงนี้ก็ยาวๆไปเลยสำหรับเซตปิกนิกตรงนี้เนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ขอนั่งทานอาหารกันต่อกับเด็กๆก่อนนะคะสำหรับใครที่ติดตามคลิปนี้แล้วนะคะ
Okay.
สนใจข้อมูลก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้กับทางโรงแรมพรีมาเลยค่ะ ปาล์มจะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากเลยนะสำหรับราคาห้องพักที่ไม่ถึง หนึ่งพัน บาท แต่ว่ามีครบจบทุกสิ่งอย่างในที่เดียวเลยค่ะ ใครมาพัทยาก็อย่าลืมมาที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่ปาล์มอยากแนะนำนะคะ พามาดูรีวิวกันให้จัดเต็มไปละหนึ่งวันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไปค่ะทำนี้บ๊ายบายเพื่อนๆ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายทุกคน
สวัสดีค่ะ